โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมทำการเปิดร้านขายผลแบบเพจเนาะนี่เลยก็เป็นสต็อกล่าสุดนะครับโอเคนี่นะครับก็คือตัวอย่างลูกค้าที่มาซื้อผลมังกรกับผมนะครับในราคาห้าสิบบาทนะครับ ผลมังกือนะครับห้าสิบบาทสำหรับใครที่อยากใช้บริการร้านของผมเนี่ยก็ลิงก์ไลน์เนี่ยอยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็ ไปครับ ไปใช้บริการร้านของผมมาได้เลยบอกเลยว่าไม่มีเกียนครับ ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่อยากจะมีผลเยอะๆเนี่ยแล้วก็อยากจะมาขายให้ผมเนี่ยก็ผมรับราคาร้อนนะ ก็ราคาร้อนเท่านั้นนะครับราคาเต็มผมไม่ซื้อ แพงมากผมไม่ซื้อ นั่นแหละโอเคครับก็ ก็อย่าลืมแอดไลน์กันไปซื้อขายผลแบบเพจกับผมได้นะ ก็ นี่ครับ เทรดผลมังกือก็อย่าลืมไปใช้บริการร้านของผมกันด้วยนะครับนี่เลยเสร็จแล้ว ปิ้งอ่าเรียบร้อย ไปครับไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันได้เลย ดีเวียนช็อปร้านบริการจำหน่ายไก่ตันและเติม Robux ราคาถูกมากๆนะครับก็มีทั้งไก่ตันการันตีหกหมัดแล้วก็ผลตื่นเนี่ยให้เลือกซื้อกันได้เลยนะครับและทางร้านดีเวียนช็อปเนี่ยก็ยังมีกล่องสุ่มไก่ตันราคาถูกนะครับเพียงแค่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับก็ลุ้นรับไก่ตันที่มูลค่าเกินราคาได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีกล่องสุ่ม Robux นะครับก็ราคาสามสิบบาทนะครับก็สามารถลุ้นรับรางวัลใหญ่ได้ถึง สองหมื่นสองพันห้าร้อย Robux กันเลยนะครับแล้วก็ยังมีกล่องสุ่ม Dark Blade นะครับหรือว่าโยรุถาวรนะครับในราคาแค่สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่อยากไปใช้บริการนะครับก็ลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็ อย่าลืมไปใช้บริการดีวินช็อปกันด้วยนะครับโอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็จะแจกไก่ตันนะครับเว้ยไก่ไม่ตันนะครับ เวล สองพันสี่ร้อยหนึ่ง นะครับ นี่เลยก็เป็นไก่ตัน ผลสั่นตื่นครบนะครับนี่เลย ก็นี่นะครับตื่นครบ บึมบึมบัมบัม ก็มีเงินม่วงถึง สองหมื่นสองพันสามร้อย กันเลยนะเยอะมาก แล้วก็ดาบซูจิตะมาร์ครบนะครับมาร์คก๊อต เฮ้ย มาร์คก๊อตก็มาร์คครบเหรอเนี่ยโอ้ค่อนข้างจะแรงนะรหัสนี้ มีมัดก๊อตด้วยนะครับแล้วก็ ก็รหัสไก่ตันเนี่ยผมก็จะแจก ไว้ ในคลิปนี้เลยนะครับก็ประมาณท้ายคลิปแหละก็หากอกันเอานะครับ ก็ใครไว้ใครได้นะครับผมไม่อยากหลอกลวงคนดูนะครับแบบว่ากดอันนั้นอันนี้อันนู้นอันนั้นไว้นะครับแล้วก็จะมาแจกแบบนี้มันก็ ทุกคนก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าได้จริงหรือไม่ได้จริงก็รหัสเนี่ยผมต้องใส่ไว้ใต้คลิปเลยนะครับก็จะได้เป็นการ ว่ากดติดตามผมไว้เผื่อผมจะอีกมาดูก่อนจะได้ก่อนนะครับ นี่เลย บอกเลยว่าโคตรคนดูก่อนเนี่ยคนที่ดูได้ไวๆหรือว่าเม้นแรกหรือว่าอะไรเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นรับมากเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ย แจกรหัสทุกรหัสไว้ในคลิปเลย ที่ผมแจกไอ้ตานะรหัสอยู่ในคลิปแบบในคลิปเลยอะถ้าดูดีๆหรือว่าถ้าไวพอก็ได้เลยนะครับไม่ต้อง ง้อใครเลยโอเคก็มีเท่านี้นะครับก็อย่าลืมไปใช้บริการร้านผมด้วย ครับก็แค่นี้นะครับบ๊ายบายครับทุกคน